โอ้โห มันให้ผมนัดเดียวผมลืมเปิดไมค์คุยคนเดียวตั้งนาน เด็ก N V3 V4 V2 แต่ V1 ไม่มา คนดูครับ ผมโดนเด็ก N ลุม นี่คนละเท่าไหร่ครับเนี่ย คนละ1,500หรือเปล่าเนี่ย เด็ก N อะไรตึงยังให้ผมนัดเดียว มาดิน้อง มาดิน้อง มันยิงหัวมันยิงหัว มาดิ ได้เสมออะเมื่อเธอต้องการ ได้เสมอถ้าเธอขออะได้เสมอน้อง น้องเด็กเอ็นทั้งหลาย น้องเด็กเอ็นมาเลย พี่ให้ได้หมด พี่ให้ได้หมดน้องเด็กเอ็น มา มาเลยเด็กเอ็นหรอ เด็กเอ็นหรอ ร่วง
Double kill.
เฮ้ยมันยิงหัวอีกแล้ว แดงหมวกแตกเด็กเอ็นหมวกแตกไอ้ไว้หมวกแตก ไอ้นี่มันแบบมันผิวอ่ะไอเนี่ยไอ้ไว้นี่มันผิวอ่ะ นี่อ่ะผิวใช่ไหม
Triple kill.
เอ็น3คนเหรอมาดิ ล่วง ไอ้ไวๆล่วงละ เฮ้ยสองคนนี้มันโดดยิงอย่างเดียวเลยอ่ะ เว้ย
Triple kill.
ล่วง3ต่อไปต้องมา4คนนะเด็กเอ็นน่ะ โดนขา โอ้ชงตึง ไปยิงนมยิงนมนมเด็กเอ็น โอ้โห
First blood.
มันแม่นจัดเลยอ่ะคนดู ไอเด็กเอ็นทั้งหลายนี่คมทั้งนั้นน่ะคนดูดูมันยิงผมดิ ขณะผมจุกอยู่นะเมื่อกี้ผมยิงแล้วผมก็สับปืนวิ่งนะครับมันยังยิงผมโดนอ่ะคิดดู เด็กเอ็นก็ตึงเกิน โอ้ยบัวหายโอ้เด็กเอ็นแม่นเกิน ตอนนั้นเด็กเอ็นลุม ม่วงหนึ่ง เฮ้ย ม่วงสอง เฮ้ย
Triple kill.
ไปเวอร์จัดเวอร์จัด อ้าวเด็กเอ็นลุมล้อม ผมไม่แตก โอ้ย หมวกหายหมดละครึ่งนึงไม่เต็มหัว ออกไป ลวกอุ้ย
Triple kill.
โอ้โห เกินไปไหม ผิวปะล่ะผิวปะล่ะ โอ้โห
First blood.
ผิวไม่ผิวว่ะ ผิวมันสู้คมไม่ได้ผมว่าแล้วว่าผิวต้องสู้คมไม่ได้ เสียว เสียวจังโผล่ไม่ได้เลยโผล่ปุ๊บตายโผล่ปุ๊บตาย เฮ้ยไม่กล้าโผล่อ่ะกลัว กลัวกลัวกลัวมันกลัวความคม เอายิงตูด
Triple kill.
ลวกไอตูมันคม ไม่มีใครเอาไอตูลง แม่จ๋าหนูก็กลัวจ้าช่วยหนูด้วย โอ้โหเห็นไหม คนดูเห็นไหม เห็นอะไรไหมมันตึงจัดเลยผมบอกแล้ว หนูกลัว เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้แหละตัวคมเลยตัวเนี้ยโอ้ยดูมันยิงหัวอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยกลัว เฮ้ยโผล่ปุ๊บหัวโผล่ปุ๊บหัวเฮ้ยเฮ้ย อย่าทำหนูอย่าทำหนู คมจัดโอ้ยเฮ้ยตัวเรามีตัว โอ้ยหมวกหายหมวกหาย แม่จ๋าดูเจอเด็กเอ็นอะไรวะเนี่ยคมมากเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ว้าว ว้าวผมใช่ไหมผมรักใช่ไหม คมรักใช่ไหมไม่ใช่ไหม เฮ้ย รักเหรอ คมรักเหรอ คมนักเหรอ นักเหรอ นักเหรอ แบกแป๊ด เฮ้ย โอ้โห ทำไมมันคมจังเลยอ่ะ เฮ้ย โผล่ไม่ได้เลย ช่วยด้วยโผล่ไม่ได้เลยอ่ะ ทำไมมันคมกันจังอ่ะ5 เท่าแล้วผมจะแพ้เด็กเอ็นไม่ได้ผมต้องชนะผมต้องได้คลิปเด็กเอ็นทั้งหลายเตรียมตัวรับมือกับราชายิงหัวได้เลย ปาดซ้ายเพื่อวางผล ปาดซ้าย เฮ้ยมันปล่อยมาทีละคนว่ะ เฮ้ยมันต่อให้เราเหรอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยต่อให้เองคิดทีละน้อง <laughs> มาดิเฮ้ยโอ้มาทีละคนเหรอเองไม่ไหวหรอกน้องอ๋อมาให้ผู้หญิงมาก่อนเดี๋ยวผู้หญิงมันคม ขอให้ผู้หญิงมาเคลียร์ก่อน
Triple kill.
อ๋อ โอ้ ไอตัวผู้หญิงมันตึงสุดมันเลยให้ตัวผู้หญิงมาก่อนไอตัวผู้หญิงมันยิงโคตรแม่น ไอ้ตัวผู้หญิงมันอยู่ไหนวะเนี่ย มาแล้ว มาดิ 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 เฮ้ยไม่โดนยิงหัว มาดิวิ่งมาอย่างนี้ล่วง โอ้โห แพ้แน่ๆหัวแตกมันยิงหัวผม แหลกแหลกไอ้น้องพี่แหลกน้อง เฮ้ยมาดิ มาดิ มาดิ
First blood.
มาดิ มา ขอ 8-6 แล้วกัน เฮ้ยตู่มันเอาจริงใครจะไปไหว มาดิ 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 คมนักใช่ไหมโอ้ยเหลือตัวคมอีกไอ้นี่ก็คม ว้าว ว้าว
First blood.
หมดตี้
Kill.
ไอตู่ชนะ ฮ่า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  ไอตู่ชนะ